ครับวันนี้ผมก็ได้ทำการ เขี่ยอะไรเสร็จไปแล้ว2ชิ้น ก็คือปั๊มเบรก 110i กับปั๊มบนฟีโน่ คือใช้ได้ ใช้ไม่ได้เนี่ยคือสายพัง <laughs> ซื้อวิ่งซื้อวิ่งขายวิ่งส่งของอยู่คนเดียวเหนื่อย แต่เวลาจะต้องเอาเวลาอีกประมาณ15ชั่วโมงมาถ่ายคลิปอีก เวลาเลยไม่พอทำงาน <laughs> ครับวันนี้ก็จะมีเรื่องมาพูดกันนะในสังคมชาวช่าง ในฐานะที่เราเป็นผู้มีวิชาความรู้ที่มองโลกได้ไกลกว่าคนอื่นเพราะเรายืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ เรื่องที่ผมจะพูดและสิ่งที่มือผมจะทำวันนี้มันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันทุกคนแยกประสาทดูได้เลย ดูมือผมทำแล้วก็หูก็ฟังผมไว้แค่นั้นแหละ ก็คือว่าทุกคนเคย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า คนชอบพูดถึงกันทุกวันนี้ไหม ไม่ต้องเอ่ยถึงใครให้มากหรอกก็คือว่าไอ้คนที่เป็นช่างด้วยกันนี่แหละมักจะพูดกันเป็นประจำเลย ว่าทำไม ร้านนั้นถึงทำมาอย่างนี้ร้านนี้ทำมาอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ เพื่ออะไรครับผมอยากจะรู้จริงๆในฐานะที่ว่าเราก็คนนะช่างคำว่าช่างอ่ะไม่มีใครอยู่สูงกว่าใครเพราะเราทุกคนล้วนยืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ ที่ใหญ่ครับไหล่ของยักษ์ที่ชื่อว่าองค์พ่อวิษณุ แล้วทำไมอ่ะเราต้องมาโจมตีกันด้วย ผมก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ในฐานะที่ผม เป็นคนที่ยืนมาแล้วสองฝ่ายผมสามารถแยกออกได้แล้วว่าอะไรคืออะไร แต่ผมก็ไม่ได้มาปกป้องช่างที่ว่ามันทำอย่างนั้นจริงๆนะ ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไม่มีเลยแต่มันมี แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา ผมเจอมาแล้วก็ตัวเรื่องพวกเคสไอ้เคสพวกเนี้ย ทำ ลูกค้ามันเป็นของเราแค่ภายในหลังคาร้านเรา พอลูกค้าสะบัดตูดออกจากร้านไปปุ๊บนะ เมื่อนั้นเขาก็ไปอิสระเขาเข้าร้านใหม่ ก็นั่นแหละคุณก็ต้องเตรียมทำใจ คุณอาจจะโดนด่าอะไรรับลงรับหลังบ้างก็ไม่รู้แต่แน่ๆคือคุณไม่มีโอกาสได้แก้ตัวไม่มีโอกาสได้อธิบาย เพราะเขาไม่ได้อยู่มาแบบรับฟังคุณ สมมุติว่าวันนี้ทำกับคุณ แล้วเขาสั่งให้คุณทำงานอย่างเงี้ยแต่พรุ่งนี้เขาไปเข้าร้านอื่นแล้วไอ้ช่างคนใหม่มันลื้อ แล้วมันก็ด่าเขาไปสิ ด่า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 ส่วนไอ้เจ้าของรถก็นั่งเงียบ อ่ะพอนึกภาพไหมว่ามันคืออะไร บางครั้งอ่ะช่างไม่อยากจะทำหรอกไองานที่มันไม่ดีอ่ะ ไอ้ลูกค้าเป็นคนบีบมาฟิกมาว่าต้องทำอย่างนั้น หนึ่งใช้อะไรเทียมจะบ่นทำไมช่างไอ้ช่างมือสองอ่ะ มึงไม่ถามช่างมือหนึ่งเขาว่าเขาเหตุผลอะไรถึงใช้อะไรเทียมไอ้เหี้ยลูกค้าแม่งมานั่งสับประงกอยู่หน้าร้านบอกว่าโหช่างช่วยช่วยหน่อยนะ ตังค์ไม่ค่อยจะมีเลยเนี่ยแม่งผ่าเครื่องทั้งตัวแม่งจะให้เสียตังค์ประมาณ1,500แล้วช่างจะให้ทำไงใช้เบิกอะไรแท้มาใส่ให้เหรอ เป็นไปไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องเลือกใช้อะไรเทียม ผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วว่าอย่างคืนนั้นน่ะ ที่เขามาเปลี่ยนยางอ่ะเขาแบกเขาไปหายางเก่าที่ว่าทิ้งตามอู่อ่ะนึกภาพออกไหมยางในที่ว่าทิ้งตามอู่มันจะมีสองประเภทนะคือว่ารั่วจริงกับคือว่า มันไม่ได้เบอร์หรือว่ามันโดนกัดอะกัดโดนแค่ยางโดนกัดผิวอะแต่ยังไม่ทะลุยังไม่รั่วเขาก็ไปหยิบมาสองเส้นมาหาผม เที่ยงคืนแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนผมยางก็ไม่มีเบอร์ด้วย ผมก็เอายาง200อะยัดเข้าไปในยางนอกอะ275ตั้งแล้วเกิดว่าคิดดูแล้วเกิดว่า เขาไปเปลี่ยนร้านต่อไปไอ้ร้านต่อไปจะต้องด่าใครอะทำไมไอ้คนเก่าไม่ช่วยจังวะ มึงเอายางเส้นกระจิ๋วหรือแม่งใส่ไปยางในยางนอกเส้นเบลเลอร์ได้ยังไงปล่อยงานไม่ได้ยังไง แต่ผมก็เลยบอกเลยว่าวันหลังไปเปลี่ยนร้านหน้าบอกเขาด้วยนะว่าน้าเป็นคนสั่งให้ผมใส่ ส่วนมากไอ้เจ้าของรถมันจะไม่พูดช่างแม่งก็ด่ากันเอง ผมก็เคยเป็นและพวกคุณบางคนก็ยังเป็นกันอยู่ ไอ้เรื่องพวกนี้ จะโกรธอะไรคือผมก็ได้นะแต่ผมพูดจบไปเนี่ยคนจะอาจจะคิดได้ก็ได้ อ่ะ แล้วมีเคสหนึ่งเคสเนี้ยเขามาฟึดฟัดใส่ผมผมไปกระชากหน้ากับบุญแล้ว สกูปปี้ปี2012เมียมันมีเสียงดัง ดังเหมือนอะไรไหมเขายินเสียงจักรยานที่ว่ามันเอาแก้วน้ำยัดไปตรงล้อหลังไหม เสียงดังวีดเหมือน supercharger อะ ของรถเก๋งอะดังวีดวีดวีดเหมือนสายพานอะไรวีดวีดอยู่อย่างนั้นแหละ บิดคันเร่งก็วีดปล่อยคันเร่งก็วิว ผมรื้อออกมาเลยรื้อฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งข้างเนี่ยออกหมดเลย หรือวงใบพัดออกเหลือแค่จานไฟ เหลือแล้วก็เหลือกับแกนชามมันชามหน้าเพียวๆสตาร์ทอย่างนั้นน่ะแม่งก็ยังดัง เขาบอกว่า ไปให้เขาไปตอนวันนั้นไปเปลี่ยนยางของอู่แถวเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยลูกปืนข้างข้อดังลูกปืนข้างข้อดังแต่ผมก็บอกเลยไม่ใช่ลูกปืนข้างข้อ อ่ะเขาบอกลูกปืนข้างข้อดัง แล้วถามว่าทำเท่าไหร่ผมก็บอกว่า ค่าแรงผ่าค่าลูกปืนด้วยผมออกคิด1,500พอเปลี่ยนไปไม่หายเขาก็มาด่าผมไอ้เหี้ยมึงด่ากูยังไงมึงเป็นคนสั่งให้กูทำทั้งที่กูบอกแล้วมันไม่ใช่ เห็นไหม แล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาไปทำที่ไหนหายไม่รู้ เนี่ยครับตอนนี้มันหายไปแล้วผมยอมรับเลยว่าผมหาไม่เจอแต่ผมอะ จากที่ผมพอมีความรู้อยู่บ้างอะ เวลาที่ขดลวดสเตเตอร์มันมีปัญหา มันจะส่งเสียงออกมาได้เหมือนตู้เชื่อมทองแดงเมื่อก่อนอะ ที่เวลาเรา arc เยอะๆจะมีเสียงงืดงืดออกมาจากตู้อะขดลวดสเตเตอร์พวกนั้นนะน่าจะเสื่อมเพราะเขามีนี่ด้วยมีอาการโค้ดโชว์ เป็นโค้ดเกี่ยวกับระบบไฟเนี่ยเด้งเด้งประจำเลย เคยมีดับกลางอากาศด้วยผมว่าน่าจะเป็นเสียงจากสเตเตอร์มากกว่า เพราะเขาไม่รุ่นนี้มันใช้ขดลวดสเตเตอร์สตาร์ทมันเป็นเครื่อง PCX ย่อส่วนไอ้สกูปปี้ปี 2012 เนี่ยเอ้ย2012 2015 วะ ประมาณนั้นแหละไอ้ตัวที่ว่าไฟเลี้ยวอยู่ติดกับไฟหน้า มันคือเครื่อง PCX โยนย่อส่วนลงมา ระบบเดียวกับ PCX หมดเลย ขดลวดแม่งมีปัญหา ก็เหมือนอะไรที่สักอย่างที่ว่าระบบขดลวดมันใกล้จะพังมันจะส่งเสียงออกมาเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลย เสียงมันดังมากอ่ะเขาไปทำหายถ้าเกิดวันนั้นเขาบอกร้านนั้นว่า ผมทำไม่หายครับไอ้ร้านนั้นคงจะด่าผมอีกอ่ะทั้งที่มึงเป็นคนบอกให้กูเป็นคนเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อแต่กูก็บอกไปแล้วว่าเปลี่ยนไปไงมันก็ไม่หายมันไม่ใช่เสียงลูกปืน ลูกปืนข้างข้อไม่สามารถมีอิทธิพลจะสร้างเสียงที่มันดังออกมาได้ขนาดนั้นอย่างมากก็เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงกิ้งกิ้งคอนคอนอยู่ในเครื่องมันจะไม่มีเสียงวิวไม่มีเสียงวีดมันไปไม่ได้เพราะมันมีน้ำมันเครื่องเลี้ยงอยู่ เราวิเคราะห์งานเป็นแต่เขาไม่เชื่อเรา สมแล้วที่มันมีคำว่ารู้ดีกว่าช่างก็ทำเองอะประแจมีให้เช่าชั่วโมงละ80เราก็ไม่อยากพูดอะไรมากหรอกแต่ก็อยากให้ทุกคนคิดนะว่า บางครั้งอะ ช่างมือหนึ่งที่เขาทำมาก่อนหน้าเราอะบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลของลูกค้าไม่คนสั่งจี้เข้ามาบีบเข้ามาฟิกเข้ามาว่าให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้น คุณจะไปด่าเขาแต่พูดก็พูดต่อหน้าไปเลยเพราะตอนว่าจะทีแล้วที่คุณพูดอยู่ในร้านคุณน่ะช่างอีกคนหนึ่งเขาไม่มีโอกาสได้อธิบายให้คุณฟังเลย คุณเป็นคนเห็นแก่ตัวมากนะถ้าเกิดคุณยังทำนิสัยอย่างนี้อยู่อะเตือนนะ ทั้งที่เราก็คือนะช่างเนี่ยคำว่าช่างเนี่ยมัน จัดในประเภทช่างฝีมือ เป็นบุคคลที่มีค่าแรงสูงที่สุดในบรรดาผู้ใช้แรงงานแล้วนะ ค่าแรงของอาชีพฝีมือแรงงานเนี่ยมันไม่ได้ตีเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะ มันเป็นค่าแรงของไอ้นี่แรงงานฝีมือนะ ของเราเนี่ยค่าแรงเราสตาร์ทกันวันละ500-600อยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่สตาร์ทกัน300แล้วก็จงจำไว้เลยว่า ใครมาดูถูกงานที่เราทำอย่าไปสนใจแม่ง เหมือนกับไอ้เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย ไอ้พวกชอบมาลื้อของผมนะเขาจะชอบบอกว่ามีถูกๆไหมนี่ไงถูกๆสัตว์ก็ไปล้างเองดิ เอาไปล้างเองมึงก็ไปวัดดวงมาเองใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ขึ้นอยู่กับฝีมือมึงมึงเก่งแค่ไหนมึงมีปัญญาแก้ไปล่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่กูก่อนที่กูจะขายแพงๆอ่ะกูก็มานั่งล้างมานั่งเช็ดอยู่อย่างเงี้ย ทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นปกติ แต่มันก็ไม่อะแล้วก็กลับมาซื้อตอนที่ว่ามันเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังจะซื้อราคาถูกสรุปว่าที่กูทำไปแบบมันไม่มีราคาเลยใช่ไหมแรงที่กูเสียไปอะ น้ำมันที่ซื้อมาล้างเนี่ยค่าไฟค่าน้ำที่ซื้อมาที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่มีราคาใช่ไหมค่าฝีมือกูเนี่ยที่ศึกษามาเนี่ย เหนื่อยแรงไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สัตว์แต่ว่าปัญญาที่กูใช้ไปเพราะว่ากว่ากูจะเรียนรู้มาเนี่ยสะสมความรู้มากี่ปีกว่ากูจะทำได้เนี่ยกว่าจะจบปัญหาได้เนี่ย แม่งดูถูกเกินไปไอ้เหี้ย อยากได้ถูกบอกตรงจริงว่าถ้าเกิดมึงมาซื้อสภาพตอนนี้นะไอ้สัตว์แค่1 ใน 3ของราคากูก็ขายแล้ว แต่เกิดว่ามึงมาซื้อตอนที่มันสำเร็จแล้วไอ้สัตว์แพงมึงอย่าบ่นเพราะว่าคนอื่นที่ขอรอซื้อยังมีอยู่ไม่จำเป็นจะต้องง้อ เด็กไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยแม่งมีเยอะไม่จะด่าเลยนะแต่ขอพูดสักหน่อยเถอะไอ้เด็กนรก เร็วเรื่อง ต่อไปนี่เลยครับสองพี่น้อง นี่อันนี้ของลับ